สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> เดี๋ยวให้ถึง100คนก่อน ให้ถึง100คนก่อน เห็นเมนหนึ่งเราค่อยตลกพี่น้องค่อยตลกไม่น้องอันนี้ตลกไว้ๆอย่างเดียว สวัสดีครับไปไหนครับ เดี๋ยวรู้แป๊บนึงไปไหนเดี๋ยวมีคนขึ้นรถมาก่อน ผมอาจจะบินไปเชียงใหม่วันนี้ จะไปเชียงใหม่วันนี้บ่าย 3แต่ต้องไม่ธุระให้คุณชายก่อน บ่มี บ่หม่อมเฮาดอกบ่แล้วดอกบ่แล้วอีหลี จัดการยังบ่ได้ดอก อันเมื่อคืนคลิปเต้นกับคุณหมอกอดข้อเต้นกับคุณหมอ มีคนว่า เอามันนี่คือบ่หยุมกัน คือบ่นั่นบ่นี่กันให้คอยถามนะเด้อพี่น้อง ไผมันสิเถียงกันในส่วนมือสู่เวนมันก็สิมีมือดีกันมือดีกันมือสร้างกันมือเถียงกัน ลงมาไปนี่ มาพาไปเฮ็ดธุระ โอ้ยบ่แล้วง่ายดอกมันแม่นข่อยเนี่ย เฮ็ดหยังก็หม่อมเฮาจากอย่าง มาพาคุณไส้ไปธุระ ผมนอนแล้วครับเมื่อคืนผมกลับไม่ดึกครับกับ 1:30 เพราะว่าผมต้องไปเชียงใหม่พี่น้องต้องไปเชียงใหม่ โทรเอิ่นก่อน หน้าบ้านแล้ว พาคุณชายไปธุระ วันนี้กับวันแล้ว เต้นกับคุณหมอ เพิ่นก็อยากไป ร่วมแสดงความยินดีกับน้อง ได้ไป กอดข้อเต้นคนกับวานหักกันแล้วตีว่ายุ่งกันก็อยากหัวไผมันสิสร้างกันในสุมือพี่น้อง ย่ำเขียดย่ำขมมันก็มีนั่นล่ะ โอ้แต่งตัวแม่ แต่งตัวแม่กูมาเงิดครับ ไปธุระให้เพิ่นตัว บ่แล้วเวียก พุ่นพุ่นอินฟูใหญ่ พุ่น อินฟูใหญ่พุ่นพุ่น เศร้าก่อนเศร้าก่อนบ่ไล่แล้วไล่ทีนี่เพิ่นไล่เตี่ย
อ๋อใครคิดซื้อ
แม่กดปุ่มกดแม่นี่ปุ่มประตูข้างบนดอกดแช่ คือได้ปิดประตูให้เพิ่น สวัสดีครับ
ผ้าเป็นยังไงเนี่ย
บ่แล้วบ่ทัวมา
KRM ผ้ายังไงครับพนักงาน KRM มารับเป็นยังครับ
สิเพิ่งสิไปอันนั้นนี่
เชียงใหม่บอก
เชียงใหม่ยังไม่ใจกระเป๋าอยู่
พี่นนท์ไม่ต้องจัด
ค่า
จัดจังใดหาบอกไป2-3 หมื่น
ไปซื้อมาอยู่ผุนเลย
น่าเจอ พี่น้อง อุ้ยทำไมหล่อจังทำไมเราออร่าจังวันนี้ขนาดไม่อาบขนาดไม่นอนแล้วเนี่ย
บ่แล้ว คือบ่นอน สิอยู่จนบ่ายสี่ตีสี่ตีห้าพุ่นติ
กระลำลูกค้าเนาะ
ก็บอกลูกค้าตัวพ่อ สามารถพาควนเราล่ะวานสิจะมาอยู่เดึกอยู่เดือนหลายั
คร บ
ตัวนี้หม่องนาง
มือขึ้นไหม วิ่นแห้ง ปวดขากับพองกันพี่น้อง
เป็นในแบบนี้บ่ได้นั่งเด้อเป็นเจ้าของธุรกิจ ร้านเหล้าร้านอาหาร บ่ได้เป็นนางเฮ็ดแอมแม่เด้อนี่
เอาแต่ว่าเป็นเจ้าของกับบริย่างกันล่ะไปย่างออกร้านอยู่
ก็ต้องย่างตัวในขณะมีโต๊ะ แปลเพื่อนแปลผู้นี้ไปตัว
ฟิวจม
เฮ็ดยอดเนาะ
ยอดก็โอเคอยู่
แม่ search ที่ผมไอ้นี่ให้อ่ะส่งให้แม่
แบว
search ดูสิ
ได้ค่ะ
ไปไม่ได้มานั่งรถคู่พี่นานแล้วนี่
เธอไม่ค่อยว่างพี่ก็ไม่ค่อยว่างด้วย
จัดรูปที่ดินอะไร
สิไปเชื่อมันยังมือ
3-4 หมื่นดิ
ป้าสิบอกคิดหอดใช่ไหม
ผู้ผายังบ่ได้นี่อยู่ ไม่ได้ไปเที่ยวใส่อยู่ปิดเทอมเดี๋ยวจะพาลูกไปเที่ยว
ไปเบอร์ทั้งสองบอก
แม่มาสมมติเป็นน้ำครั้งแรก เครื่อง
ไปขึ้นเครื่องเขาเรียกสิบอกงักใส่ให้งักบอก
เอามันอยู่ที่เดียวกัน
บ่แมนไม่ห่างกัน
พี่น้องเอ้ย เป็นซี่อยู่ขายเพลงดีบ่ว่าดีมาหาเป็นเปิดผับโจกข้อลูกค้าห่างปะเนี่ย โอ้ยเนาะ
เป็นนับเปิดได้ได้มื้อละ500,000
คือเรา
เว้น
600,000 บอกว่าได้สรรพากรเขาจะ
จะตรง
เบาให้เขาโทรมาหาอีกละ
เราจะตรงหรือจะเลี้ยวมันไปได้หมดเลย
เลี้ยวดีกว่า
ไปใส่ดี
ไปเนี่ยจัดรูปที่ดิน
ล่วงเข้าไปดีดีพี่น้องล่วงเข้าไปขา
เรื่องผู้ใดเหรอเฮ้ยกูได้บอกเด้อกูศูนย์
เสือคือมางามแต่ โรงพยาบาล KIM
ต้องเอาเสื้อ KM มาให้
เอาไม่ใส่เนี่ย
บิ๊กใส่นะในตัวหนึ่งต้องเอามาให้สัก2-3 ตัวเผื่อเข้าโรงพยาบาลเนาะ
เอาไม่เยอะหน่อยจะได้ใส่เนี่ยมือแรงใส่เลยเนี่ย
บ้าไม่ได้อาบน้ำหนาคือมาใส่เนี่ย
อาบเนาะ
อาบด้วย
บ่อาบมันจะกำหาคนเนาะคนสาสามพันนี้คนบุรีผู้ไข้ผู้รอ
ลิตูนบางน้อยๆนั่น
บ่ได้
คือเอื้อยกระเทยเถ่าจกกับสันตัวเลิน
ฟินขับเป็นหม่อง บำบัดทุกบำรุงสุขอีเนาะ ของประชาชี
โอ้คิดถึงแม่ติ๋วอ่ะเพิ่งเจอแกครั้งแรกก็คือโน้ตบ้านโน้ตบ้านนั้นมันคืออะไรลูกเขาบักหลาย
มูจากกันยนมาเอ้ยเบิ้งคลิปเยอะมันมา
เออเมื่อกี้แล้วก็แทงกับเบิ้งเล่าคือกัน แม่ติ๋วนั่น
แกน่ารักมากแกแบบ
น่ารักแม่ติ๋วน่ารักมาก
นางลงมาจากกาฬสินธุ์
น่ารักนี่แม่
ขอผัวมาเที่ยวไปนะ
โน้ตแม่จะซื้อให้โน้ตหมดเลยหาคนเอิญมากสุดท้ายพี่เพื่อนยังไม่ลงโต๊ะ ข่อยไม่ได้นั่งโต๊ะจังเดียวข่อยย่าง
<laughs>
น่ารักแม่ติ๋วน่ารักมาก อัน พวกอันแม่ยังก่อ อันแม่ยังก่อ แม่ยังก็ระเบียบแม่น้องพ่อยแม่พี่แม่พี่ติ๋มแม่ติ๋มน่ารักเนาะ
พี่ ป้าติ๋ม
น่ารักเนาะ
โอ้ย แม่กลับปล่อยให้ลูกทุกวัดล่าง
เออน่ารักครับน่ารักแน่ป้า น่ารักยี่หลี
นี่เราเมื่อนี้เขาถือหลอกใส่ไปบนนี่
แม่หน่อยน้ำ
แต่ว่า
แม่หน่อยน่ารักมาทุกงานเลยอ่ะ น่ารักมากเลย อันแม่ติ๋มไปอันโพสต์ว่าคุณหมอสุภาพเรียบร้อยตัดมาที่ฉันบัดนี้แม่ติ๋มด่ากูบอกว่า คุณหมอเป็นคนน่ารักสุภาพเรียบร้อย
ห้ องกากากอยู่บ่ตัดมาตัดผ่านมาไปนอน
โอ้ย อุกอ่างเดียว เป็นพลังงานบวกเชิงลบมากเลย
บอสค่ะแอดมินบ้านอีสานนครศรีอยากไปฟินขับค่ะทำไงดีครับ
เดี๋ยววันสิออกบัตรวีพี่ให้อยู่เด้อเพราะมันจะมีลูกค้าแบบ
เอบัตรเอพีพีเนี่ยลูก
มีส่วนลดแบบ 10% แหมมาฟินครับไม่เป็นไร
เขาถามแล้วมาขึ้นอีกสี่หาตัว
มันต้องมีบัตรไว้ให้ผู้ใหญ่
เขาเช็คบิลตัวละแสนกันไม่ได้มาขึ้นอ่ะ
นั่นล่ะ
เขาเรียกว่า เขาก็เรียกว่า ขอบัตรพีหน่อยพะนะมีพันมีอันครับเดี๋ยวรอบหน้าเด้อสนอง บอสมาทำอะไรเด้อ
มีแล้วเดี๋ยวเข้าไปเอาให้ อันนี้เห็นมาบ่หลายใบ เป็นบัตรแบบเป็นการ์ดเลยนะแม่สวยมาก
900 เมตรเลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ
เอาหัวเราบ่ดิคือเลี้ยวเถอะ
ตรงคลองชลประทาน ข้างตะออก
โทรมาบอกกันไปแล้ว
เพิ่นอยู่นี่บอกเพิ่นมาหาเฮาอยู่นี่บอก
ไปมา
เลี้ยวข้างหน้านะจ๊ะตรงโน้นใช่จ้า
นี่เหรอ คือบอกอัน
นี่จะสงอกตรงไปเลยนะจ๊ะ
นอนไปพะนะมีบีมาขึ้นด้วยกัน
ผู้ใด
50ดื่ม60ดื่มสู่กันครับอัน
ผู้ใด
พี่บี
บอกได้ละบอกปอนเจ้
จ้าคนมาเต็มตัวอยู่ แม่นถือเลขกันรวด
ก็มีคนในหอ200ดื่มกับมีเตะ มีบ่
มีเมื่อคืนนี้ใครชวนเราดื่มเนี่ย โต๊ะไอ้35เช็คบินเงิน70,000ขายทีเมื่อไหร่พนาคนมา อุดหนุนพยาฟินแลนด์
ขายที่
ปิดบิน70,000กับมีโอ
ขายที่เตะหรือบอก
FC เรา V1 น่ารักมากอ่ะเป็นแม่พาลูกมา
อ้าวเพิ่งเอามาอุดหนุนห้องนี่ล่ะ
น่ารักน่ารัก
มาจากบุดูไบแม่นบอก
ถ้าลูกสาวสองคนบ้านเราเป็นลูกสาว
ปกติก็บ่ได้เที่ยวได้หยังดอกบางคนน่ะมาอุดหนุน
ประมวลดื่มแม่กะโอ้ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วกู
<laughs>
แล้วเราก็กินเราของเดียวแล้วก็นั่งกินเราลูกสาวก็ประมูลอีก
น่ารักเนาะ
น่ารักอีหลีน่ารักน่ารัก
ชิบหายแล้วกู
น่ารักนะแล้วเขาจะมาอุดหนุนเราเฉยๆนั่นแหละความหมายอ่ะเนาะ แล้วก็พาลูกมาเปิดหูเปิดตาน้ำสิบอ
แต่มาขึ้นแม่กับเจ้าของแกมาไหลดี
มาเยอะ
แตกมาเลยบุ้ง
มาเยอะมากเธอเมื่อคืน
แมนเจอตัวแบบแม่แม่ตู่เก่าๆที่แบบโอ้
ออกจากร้านฉันก็ไปเอารถไปส่งกันไอ้เลงเอารถเป็นบอดีหนึ่งพอได้ออกจากร้านมานี่ก็มี
ไม่เจอกันนาน
บอสไปฟินครับมีโต๊ะให้บอสจองแต่ว่าไปตาดาบหนาเด้อพี่เอ้ยสนุก
แต่ซุ่มใหญ่ไม่เป็นยากเกิน
เออไปตาดาบหนามันไม่มีโต๊ะวางเลยแม่มันวางไม่ได้เลยประเด็นน่ะ
พี่โนแยกขวานะจ๊ะข้างหน้า
มือขึ้นนี่ปกติตัวบอลเป็นตัววีเด้พี่น้อง
คอยได้เออนี่
ลูกค้ามาเราจะมายัดลูกค้าเขาตัววีหรอมาโนก็ตัวโนโนเหยื่อเด้อ
โนดกับว่ามีโต๊ะแหม
โนเองลำบากช่วงหลังมา
ไม่เราก็ต้องให้ลูกค้าเราก่อนนะเนาะเรามันไปตอนไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะ
ก็เป็นอะไรหรอกพี่น้อง
ลูกค้ามาไกลมาหยังแหมก็ต้อง support เขาก่อน
เออพี่โนน่ารักจังเลยอ่ะ
ร้านเจ้าของดอกจะไปนั่งวีเบอร์เองดอก
แม่น ยางเอาหล่นล่ะหัดตัวตัวนั้นตัวนี้กินดีตัว ผู้ใดเอ็น
ถ้าเป็นเจ้าของร้านดีเดี๋ยวบริเถียงกันขาดเราไปกินตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้ ไปที่เอาเองไหม
มีแต่ร้านมานี่เหรอเจ้าของงานในเสียเงิน
อีหลีเด้อ พี่น้องเสียงแหบเขาต้องนอนอีหมวยเสียงมาก
คือการวีกับเสียงแหบเมื่อคืน แม่ได้ถึงยัง
นี่ตีกรมที่ดินท่านอยู่
ไม่จัดรูปที่ดินและน้ำ
อ๋อ
สิบแล้วปะทัว อยากพอตัวเป็นๆครับแท้ เสียพ่อ ต้องรีบไปจัดกระเป๋านะนี่ สิเลี้ยงกาแฟบ่นี่ ไม่ได้กินดอกกลัวคือ
อ๋อ ไปกินที่ร้านมันยังไงล่ะ แต่ว่าจ่ายเนี่ยเด้อเสียง
เห็นอายกับกูจะเลี้ยงอายอย่างไว้แน่เพราะได้ใส่งานแน่ มันเป็นตัวจะใส่ซื้อโจกกับเงินจากของนี่ปอมปอมปอมอยู่ศูนย์ ผู้นั้นผู้นี้ขอกับโอนให้ก้อนตลอดเด้นี่ เลี้ยงอายแน่บอกหล่าเอ้ยนี่แหละมองมึงอยู่คำอยู่คูณเอาแม่มันบึงได้นี่
ก็ใช่ค่ะตรงไปก็พี่โนตบอกว่าพี่โนตไม่ตรงพี่โนตจะเลี้ยวมันก็ต้องลัดมาทางนี้
โอ้ยมันแม่นอยู่ติเพิ่งว่าทางไปพุ่นเด้ เขาบอกทางไปเชียงยืนนะ
โอ้ยเนาะ
พี่โนตมันอยู่โซนนั้น
บ่แม่น คือบ่ตกมาสนะเมื่อกี้นะ คือบ่ตกมาวัด
แม่แกบอกว่าทางไปเชียงยืนนะ
บอม
หนองแวงสนะ
พี่โนต
ฮะ
มันอยู่จุ่มแถวบึงทุ่งสร้างหนองใหญ่พุ่นน่ะกับเส้นทางไปเชียงยืนน่ะลา
ทุ่งสร้างอีหยังมาอยู่นี่
เอากับพี่โนตบ้านทางนี้พี่โนตว่าตรงไปนะ
โอ้ยผมว่าสวนเถอะนะบัดนี้ แม่บอกว่าจะเลี้ยวหรือจะหนีเนาะ กูป่วย
กับพี่โนตว่าจะเรียวจะเรียว
โอ้ย เศร้าเศร้าเศร้า กลับ
ตรงไปพี่โนต
บ่ฮอดง่ายดอกข่อยมาทางนี่
งายอยู่พี่โนต
ลงไล่เฮา
น้องจะ
สิได้ด่า
น้องอยู่ ประชาสโมสร
ได้นะ
นายิเมแซม
อย่าด่าพี่น้อง
น้องอยู่ของประชาสโมสร
พูนประชาสโมสรทางพุ่น
แมนค่ะ
อุ้ย สุดนี่เมแซม
แยกกันเลยเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ
พี่น้องรีวิวในโลกรีวิวฟินขับแล้วพี่น้องโลกบริบริสุทธิ์
มือขึ้นในให้หอดวันนี้เฮา
มือขึ้นไทยทอด
เออเพิ่นรีวิวในเพลงไหนมวนบอ
มือขึ้นไทยทอดกลุ่มปีแล้วกับกลุ่มเปิดทุกกลุ่ม FC นะ FC น้ำสื่อ
คนดูกลุ่มละ 5,000
FC น้ำสื่อบ่ไหวแล้วกลุ่มปีก็ได้
เดี๋ยวตัวเดียว เขาก็จับโปรโมชั่นให้เพิ่นแน่ที่ล่ะเออ
เพิ่นก็ซื้อสูบตายกันเนี่ย ซื้อสูตรตายให้กัน FC ก็ได้
แบมแบมแจกบัตรเบิ้ลนี่แบมแบมนี่ต้องแจกเด้เพราะแบมแบมตัดคลิปไปหลายอยู่
เนื้อแสนเนาะต้องแจกบัตรออนไลน์เนาะ
ต้องไปหาน้ำดาแทนที่บี
แซมไปหูเขาเนาะไปหูเขาเดินเงินเป็นแสนเป็นล้านเนาะ
เอา อีมอสลงสมัยอีมอสก็ได้บอกหลาย จนมันบ่เห็นงานเหตุการณ์แล้วเป็นผู้จัดการร้านอาหารแล้ว
เขาก็ได้ลาออกบอก ก็ได้ลาออกบอก